การใช้กรวยในการเสริมหน้าอกร่วมกับการส่องกล้องเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังนะครับ ข้อแรกนะครับสำคัญมากๆเลย มีวิจัยรองรับแล้วนะครับว่าการใช้กรวยในการเสริมหน้าอกลดโอกาสในการเกิดผังผืดหดรัดได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ 2. แผลเล็กนะครับแน่นอนว่าหากเราสามารถผ่าตัดได้โดยมองเห็นง่าย ๆ และใส่ซิลิโคนได้โดยไม่จำเป็นต้องใส่ผ่านทางแผลใหญ่ๆเนี่ยคนไข้ก็จะได้รับแผลผ่าตัดที่เล็กลงนะครับซึ่งแน่นอนว่าหากแผลผ่าตัดเล็กลงแล้วเนี่ยการดูแลเนี่ยก็จะง่ายขึ้น คนไข้ก็จะพักฟื้นน้อย ฟื้นตัวไวขึ้นนะครับ 3. หมอไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับซิลิโคนโดยตรง การใช้กรวยในการใส่ซิลิโคน เนื้อซิลิโคนเนี่ยจะไม่สัมผัสกับมือหมอเลยนะครับ จะผ่านกรวยแล้วก็เข้าไปสู่โพรงหน้าอกของคนไข้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากหมอไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับตัวซิลิโคน ก็จะลดโอกาสในการบาดเจ็บหรือบอบช้ำของตัวซิลิโคนนะครับ ลดโอกาสในการที่ซิลิโคนจะแตกจะรั่วนะครับ และที่สำคัญคือลดโอกาสในการเกิดผังผืดหดรัดด้วยนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นเทคนิคหลักๆ ที่หมอใช้กับคนไข้ทุกเคสที่ BLS Surgery Center ของเรานะครับ